สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเนาะ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่นะครับ ใครไม่เก็บนะครับ ก็ช่างนะครับแต่ผมเก็บนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระกริ่งฤาษีของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับว่า ทำไม ทำไมนะครับทำไมผมถึงเก็บพระรุ่นนี้นะถ้าถ้าผมเจอนะนะครับแต่เนื้อหาต้อง เนื้อหาต้องจัดอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เนื้อหาต้องจัดอย่างนี้นะครับผมนะครับ นะครับก็พระกริ่งฤาษีหลวงพ่อเงินนะครับวัดวัดบางคลานรุ่นนี้นะครับเนาะ เป็นพระที่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มีประวัติ เผยแพร่น้อยมากๆนะครับผม แต่นะครับตามประวัตินะครับผมก็ตามประวัติของที่ลงจาก หนังสือพระเก่านะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับผม ก็คือมีประวัติออกมาตั้งแต่เป็นหนังสือพระเก่าแล้วนะครับผมนะครับ ก็ออกวัดท่ามะไฟนะปีสองสี่ห้าหกนะครับผมนะครับ ก็หลวงพ่อเงินท่านไปช่วยสร้างวัดนะครับเนาะ นี่ครับวัดท่ามะไฟนะครับผมท่านไปช่วยสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็คือมีลงหนังสือเก่าด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่นะเพื่อนๆพี่นะครับพื้นที่มีการจัดประกวดนะครับผมนะครับคนพื้นที่เล่นนะเพื่อนๆพี่นะครับ คนพื้นที่เล่นเพราะอะไรนะครับ ที่แรกมีประวัตินะครับผมมีประวัติแล้วมัน มันคลุมเครือนะมีลงจากหนังสือมีบางที่นะครับแล้วก็คำ บอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมที่เขารับต่อๆกันมานะครับผมและตอนนี้ นะครับตอนนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาศักดิ์สิทธิ์เพราะตัวเขาเองมีพุทธคุณนะครับผม ตอนนี้พุทธคุณที่คนเฒ่าคนแก่เขาใช้อะนะครับพุทธคุณเป็นที่ประจักษ์ไงครับ นะครับ พุทธคุณมีนะครับคนที่ใช้มีพุทธคุณนะครับนั่นแหละครับ มันทำให้คนเชื่อนะครับว่าของสิ่งนี้นะครับ เปรียบเทียบกับประวัติแล้วนะครับ เขามีความน่าจะเป็นไปได้นะครับผมนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆพี่ลองไปถามนักเลงพระรุ่นเก่านะครับเนาะที่มีพระรุ่นนี้นะครับเนาะ มีประสบการณ์เยอะนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ก็ดูเนื้อหานะครับผม พระนะครับเนาะ ประวัติการสร้างปีสองสี่ห้าหกนะครับแต่เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหานะครับ เดี๋ยวลงกล้องนะนะครับ สองสี่ห้าหกก็คือนะครับเนื้อหาเขาอยู่ในยุคนั้นนะครับสบายสบายนะครับเพื่อนพี่นะครับที่ผมชอบนะครับดู เนื้อทองเหลืองนะเพื่อนพี่นะครับ หมดวาวนะนะครับแล้วก็ออกแห้งๆนะนะครับแห้งๆด้านๆนะครับผมแล้วก็ ธรรมชาติสนิมของนะครับเนาะเนื้อโลหะผสมต่างๆเห็นไหมครับนะ สนิมแดงสนิมน้ำหมากสนิมดำนะครับสนิมเขียวนะครับเนาะ สนิมพวกนี้นะครับมันเป็นธรรมชาติความเก่าของสนิม ที่เอามาทำเป็นโลหะเอ้ที่เอามาทำเป็นเนื้อนะครับเนาะนะครับมันก็ธรรมดานะครับ ดินขี้เบ้าเห็นไหมครับน้ำเม็ดหูดอะไรเนี่ยนะครับเนาะมันเป็นธรรมชาติการสร้างของพระหล่อโบราณนะครับผมนี่นะครับ ผมเก็บเพราะอย่างนี้แหละครับนะพระดีมีพุทธคุณแล้วก็นะครับ เราเอาเนื้อไว้ดูพระรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับผมนะครับนี่นะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับเล่นพระนะเพื่อนๆพี่นะครับ พระอย่างนี้นะครับเนาะเก่าดูง่ายนะเพื่อนๆพี่นะครับเก่าดูง่ายมีประสบการณ์มีพุทธคุณนะครับ พื้นที่เล่นพื้นที่ยอมรับนะครับนะพื้นที่เล่นพื้นที่ยอมรับนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วครับนะของมีพุทธคุณของมีอะไรเพื่อนๆพี่ก็ดูนะครับเนาะ คือบ้านเมืองเรานะนะครับต้นกล้วยแปลกๆอะไรแปลกๆนะครับเนาะเขาไปไหว้เขามีพุทธคุณก็ คนก็ยอมรับนะครับแต่รุ่นนี้เขามีพุทธคุณมาตั้งแต่รุ่นโบราณโบราณนะครับเนาะปู่ย่าตายายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับประวัติเขามีนะครับเนาะหลวงพ่อเงินสร้างปีสองสี่ห้าหกนะครับ มันก็ไปด้วยกันได้สบายๆนะครับผมนี่นะครับดินขี้เบ้านะครับแห้งๆนะ นะครับดินขี้เบ้าต้องดูแห้งๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับไอ้ดำๆเยิ้มๆแปะๆนั่นเหมือน แห้งๆใหม่ๆไม่ใช่นะครับผมต้องอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเก่านะครับ เก่าแท้นะครับมีประวัติรองรับก็นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับตรงนี้เกล็ดเป็นเกล็ดกระดีนะนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆเชื่อผมนะนะครับ รุ่นนี้ขึ้นคอได้สบายใจนะครับใช้พุทธคุณได้นะครับเนี่ยตะไบเก่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับตะไบหยาบๆเก่าๆเลยนะครับผม ก็ประวัติเขามาสองสี่ห้าหกก็ถึงยุคสบายนะครับผม พระนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมบอกตรงๆนะนะครับผมบอกตรงๆผมไม่ได้ว่ามือใครมือใหญ่มือเล็กมือน้อยนะเพื่อนๆพี่นะครับ บางอนบางคนนะนะครับพระนิยมทั่วๆไปนะครับนะ บางทีก็ว่าเอามาเป็นแสนเป็นล้านนะครับนะบางทีอ่ะ พูดกันไปพระเก่าปีนั้นปีนี้นะครับ บอกตรงๆนะนะครับ มันดูแล้วมันคือเขาไม่เคิร์มไปด้วยนะครับพระปีสมมุติเป็นรูปหล่อแล้วกันนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สองสี่กว่าสองสี่ห้านะครับพูดไปจิ้มนู่นจิ้มนี่นะครับแต่เนื้อหามันไปไม่ได้เนื้อหามันขัดตานะเพื่อนๆพี่นะ เปื่อเลอะๆนะครับมันก็ มันแพงจริงอะแต่มัน ถ้าดูถ้าคนดูมีเบสิกดูพระนะครับใช้สบายใจไหมครับก็ ก็ถามใจตัวเองดูนะเพื่อนๆพี่นะครับก็แค่นั้นเองนะครับ เล่นพระนะครับเราต้องดูชอบเราดูอะของแท้มีพุทธคุณอะจับดูมัน ถ้าคนพอปฏิบัติมาบ้างนะเพื่อนๆพี่นะครับก็อยู่ในศีลในธรรมนะครับนะยึดถือสัจจะยึดถืออะไรนะครับมันจะมีพวกนี้แหละครับเนาะมันจะรู้สึกได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับแล้วก็มีเบสิกการดูพระอย่างเงี้ยนะครับนะ ประกอบนะครับ ของขลังของแบบดูขลังดูอะไรเงี้ยมันดูเขาดูแป๊บเดียวนะเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ เขาดูเก่าก็คือดูเก่านะครับก็ที่บอกนะครับเนาะ เล่นพระเก่าก็ดูให้เก่านะครับเนาะบางองค์ก็นะครับ เอามาเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่เนื้อหามัน มันดูแล้ว ถึงเช่า จากใครก็ช่างนะครับเนาะเช่ามาเป็นล้านพระพระแท้ไม่แท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ราคานะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับผมว่ามันขึ้นคอก็ไม่สบายใจนะครับ เล่นพระสมัยต้องแบบเนาะไปแบบไปขึ้นอยู่กับปากคนอื่นนะนะครับว่าเออดูแท้นะครับ บางคนน่ะไปแบบไปออกใบมานะก็เซียนชื่อดังระดับประเทศนะ ก็มาสภากาแฟนะครับเนาะก็เอามาให้ดูคนเฒ่าคนแก่นะที่เขาเล่นผ้ามาตั้งแต่แบบ จนหัวงอกอะเล่นผ้ามาตั้งแต่ยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะครับเนาะเขาก็ดูเขาดูไม่ดีอะนะครับใครก็ดูไม่ดีในในกลุ่มคนแก่นะครับแต่ ไอ้ตาคนนี้ก็เช่ามาแพงนะครับเช่ามาแพงก็งัดมาเลยนะครับใบเซอร์นะครับจาก สถาบัน ก็ฝั่งธนแล้วกันนะเอาแค่นี้แล้วกันนะเพื่อนพี่นะครับที่ที่เขารับออกบัตรนะครับผม ก็งัดใบมาอ่ามีใบนะอะไรเงี้ยอ่า เพื่อนๆพี่ว่าสบายใจไหมนะครับสบายใจเพราะมีใบหรือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเล่นกันมานะครับเขามีแนวทางการเล่นกันมาแล้วครับเนาะเซียนยุคใหม่เขาไม่อยู่ๆไม่ใช่ว่าเขาจะดูพระเป็นนะเพื่อนพี่นะครับเขาก็ดูสืบทอดมาจากเซียนยุคเก่านั่นแหละครับนะครับมันเป็นหนังสือเป็นตำราสืบทอดกันมานะครับ เขาก็ดูต่อๆกันมานั่นแหละครับนะครับ แล้วเหมือนแบบครูบาอาจารย์เขาดูไม่ดีแล้วก็จะมาแบบ ใบแล้วก็ ใช้ไปก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะแต่ถ้า เขาสบายใจก็ใช้ไปนะครับแต่ผมคงไม่สบายใจนะครับผม เออถ้าเรามีความรู้นะครับเราถนัดในสายที่เราเล่นนะคุณพี่นะครับเราดูเนี่ยนะครับ พระสองสี่ห้าหกนะครับมีประวัติตึ้งๆมีหนังสือตึ้งๆตึ้งๆนะครับพื้นที่มีประกวดนะครับพื้นที่มีประกวดตึ้งๆตึ้งนะครับก็คือคนพื้นที่เขาเล่นคนเฒ่าคนแก่เขาเผยแพร่ประวัติแล้วก็เซียนยุคหลังนะครับ พอมีประสบพอมีประสบการณ์แล้วเนื้อหาเนี่ยครับ เนื้อหาเขาดู เขาดูเก่าอ่ะเขาไปถึงยุคอ่ะนะครับก็ต้องรับสิครับเพราะเบสิกเขาเป็นพระแท้ไงครับ นะครับแล้วเขามีประวัติมารองรับก็ ก็แค่นั้นเองนะครับผม นะครับ บางทีนะครับพระสมมุติเป็นรุ่นพระนิยมนะครับผมเป็นรุ่นพระนิยมนะนะครับเป็นพระ เป็นหลวงพ่อเงินแล้วกันนะครับ ประวัติรองรับพิมพ์นิยมตึงตึงตึงแต่เนื้อหาเขาไปไม่ได้เพื่อนพี่นะครับเนื้อหาเขา สร้างสองสี่ห้ากว่าแต่เนื้อหาเขา ไปไม่ได้มันก็มันก็ไม่พาเคิมนะนะครับแต่อันนี้ เนื้อหาเขาไปได้นะครับนี่เนื้อหาเขาไปได้สบายๆนะครับนี่นะครับ เก่าแท้นะเพื่อนพี่นะครับ ดูเก่าดูแท้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าผมเจอแล้วผมเก็บนะนะครับ ใครจะว่ายังไงไม่รู้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็เก็บมานะครับเก็บเก่าแล้วก็ นะครับเราเอามาเรียนรู้ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับพระอย่างเงี้ย เนื้อหาเรียนรู้ได้นะเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพี่ไปดูพระหล่อโบราณ รุ่นไหนก็ได้นะคือไม่จำเป็นต้องเป็นพิมพ์นี้นะครับผมนี่นะครับ ธรรมชาติเขานะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วผมเชื่ออย่างนะนะครับพระเกจิเก่านะนะครับพระรุ่นนี้นะครับผม เกจิเก่านะ ต่อนะครับ เขาไม่ได้สร้างพระเพราะเงินครับเพื่อนๆพี่นะครับเขาสร้างพระเพราะเขาศรัทธาในพระพุทธพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปใช้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ไม่งั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อทาหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อปานอะไรเขาไม่ไปเสกพระเรื่อยๆหรอกครับ เพราะพระที่ไหนเขาก็เสกได้ไงครับเพราะเขาไม่ยึดถืออะไรเขาก็สร้างสร้างขายขายไปนะครับไม่ใช่นะ เขาต้องเชิญนะครับครูบาอาจารย์ของเขานะครับมาช่วยเสกช่วยสร้างนะเพื่อนพี่นะครับเพื่อเป็น เพื่อเป็นเหมือน สิริมงคลของพระรุ่นนั้นนะครับแล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับสร้างพระสมัยก่อน เขาจะเน้นปัจจัยที่จะเข้าวัดมา มาบำรุงบำคือมาบำรุงวัดนะเพื่อนๆพี่นะครับ ถ้าเกจิรูปนั้นเขาไม่เชิญครูบาอาจารย์ดังๆเหล่านั้นมานะครับพระรูปนั้นขายไม่ออกนะครับผม ขายไม่ออกไม่ได้ปัจจัยนะเพื่อนพี่ๆนะครับเขาต้องเชิญเกจิดังแห่งยุคนะครับมานะ และเกจิดังแห่งยุคเขาก็เหมือนเขาเมตตานะครับบอกเจตนารมณ์ในการสร้าง ท่านไปหมดละครับนะครับท่านไปหมดนะครับผมนะครับ ไม่ใช่สมัยนี้นะครับนะปามตึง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 นะครับลูกศิษย์ลูกหาไปนะครับ หลวงพ่อไม่ต้องครับหลวงพ่อไม่ต้องไปให้หลวงพ่อเสกพอเดี๋ยวผมโปรโมทเองนะครับขายกันตั้งแต่ใบจองนะครับปั่นกันแบบโอ้โห ทีจนน่ากลัวนะครับผมราคาบางทีมาเล่าพวกพวกใครมาเล่าให้ฟังผมตกใจเลยนะเพื่อนๆนะครับ ราคานี้พระเก่าอายนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ขอบคุณนะเพื่อนๆพี่ที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็นะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ